ถ้ากบฏทางฝั่งพม่าไม่ล้มเหลว กรุงศรีอยุธยาก็คงไม่แตกนะครับ ก่อนที่กรุงศรีอยุธยาจะแตกล่มสลายในปีพุทธศักราช 2310 นั้น ทางพม่าก็ได้เกิดกบฏถี่ยิบ หลังอลองพญาสวรรคต แต่เพราะดวงชะตาของกรุงศรีอยุธยาถึงฆาต กบฏเหล่านั้นจึงล้มเหลวไป เมื่อพระเจ้าอลองพญาสวรรคตหลังจากผิดหวังในการตีกรุงศรีอยุธยาในปีพุทธศักราช 2303 มังลอกพระโอรสองค์โตและก็เป็นผู้รักษาราชธานีในเวลานั้น อยู่ในฐานะองค์รัชทายาทซึ่งเป็นตามพระราชโองการของพระเจ้าอลองพญาที่โปรดให้พระโอรสทั้ง7พระองค์ครองราชย์สืบต่อกันไปตามลำดับ แต่เวลานั้นพระอนุชารองมังระได้ตามเสด็จพระเจ้าอลองพญาไปตีกรุงศรีอยุธยาด้วย ต้องการชักจูงให้บรรดาแม่ทัพนายกองร่วมมือกับพระองค์ แย่งชิงราชสมบัติจากพี่ชาย แต่ไม่มีใครร่วมมือด้วย พระเจ้ามังลอกทรงทราบก็โปรดให้พระอนุชามาเข้าเฝ้าที่เมืองหลวง โดยมีพระมารดาช่วยไกล่เกลี่ยให้ดีกัน เพื่อเห็นแก่แม่เหตุการณ์จึงสงบลงโดยไม่มีการสู้รบ มังลอกจึงได้ราชาภิเษกเป็นกษัตริย์พม่า ในพระนามพระเจ้ามังลอก ต่อมาปี 2303 นะครับ หลังจากเหตุการณ์นั้น เหตุการณ์ที่ตามมาก็คือการก่อกบฏของมังค้องนรธา เนื่องจากมังค้องนรธามีเรื่องผิดใจกับพระเจ้ามังลอกมาก่อน ในคราวที่ให้เรียกพระเจ้ามังระกลับมาเฝ้า พระเจ้ามังลอกเองก็ทรงเกรงว่าแม่ทัพคนอื่นจะก่อกบฏด้วย เลยโปรดให้เรียกแม่ทัพสองคนมาประหารชีวิต เมื่อเหตุการณ์เป็นดังนี้ มังค้องนรธาจึงเดินทัพช้าๆ ไม่ยอมเข้าราชธานีเพราะว่าระแวงอยู่ และด้วยความกลัวว่าตนเองจะถูกเก็บในภายหลัง ก็เลยชิงก่อกบฏขึ้นมาเสียเลย มังค้องนรธาหนีไปยึดเมืองอังวะ และก็วางแผนขยายอำนาจแต่ไม่สำเร็จ จนสุดท้ายอังวะก็ถูกตีแตก มังค้องนรธาจะหนีไปทางเชียงใหม่แต่ถูกยิงตายระหว่างหลบหนี พระเจ้ามังลอกก็ทรงเสียพระทัยกับการตายของมังค้องนรธามาก ปีถัดมาสโตสิงคสู พระเจ้าอาที่ครองเมืองตองอูก็ก่อกบฏ ส่วนหนึ่งเพราะไม่พอใจที่มังค้องนรธาถูกกำจัด และตลปัดนะครับชาวมอญซึ่งเป็นหลานพระเจ้าหงสาวดีเก่าพญาทละ ก็ได้เอาพลมอญมาร่วมมือด้วย พระเจ้ามังลอกต้องยกทัพไปตีเมืองตองอูจนแตกในปีพุทธศักราช 2305 แล้วก็ทรงอภัยโทษแก่กบฏทั้งหมด ในช่วงเวลาไล่เลี่ยกันเชียงใหม่ ซึ่งเพิ่งถูกพม่าตีได้ก็เป็นกบฏขึ้น โดยอาศัยตลปั่นนะครับที่มาอาศัยอยู่ไปตีเมืองพม่า พระเจ้ามังลอกจึงโปรดให้อภยการมณีเป็นแม่ทัพยกไปตีเชียงใหม่ และก็ตีเชียงใหม่แตกในปีพุทธศักราช 2306 และสามารถจับตัวตะละปั่นนะครับไปได้ ซึ่งพระเจ้ามังลอกก็ทรงไว้ชีวิตตะละปั่น และก็โปรดให้รับราชการต่อมา แต่ก็ก่อกบฏอีกในสมัยพระเจ้ามังละ จึงถูกจับไปประหาร อภัยกามณีได้เป็นเจ้าเมืองเชียงใหม่ ตอนนั้นเชียงใหม่ได้ส่งทูตมายังกรุงศรีอยุธยาขอกำลังไปคุ้มครองนครเชียงใหม่ พระเจ้าเอกทัตโปรดให้พระเจ้าพญาสุรศรีนะครับ เจ้าเมืองพิษณุโลก ยกทัพไปช่วย แต่พอไปถึงบ้านระแหงก็ได้ข่าวว่าเชียงใหม่แตกแล้ว จึงมีท้องตราให้ถอยนะครับ กลับมาอย่างผิดหวัง พอพระเจ้ามังลอกทรงปราบปรามกบฏจนหมดสิ้น พระองค์ก็หันไปสนพระทัยในการพระศาสนาแทน ไม่ได้สนใจกรุงศรีอยุธยาเลย เพราะเป็นชาวพุทธที่เคร่งในธรรม แต่ไม่นานก็ประชวรสวรรคตขณะมีพระชนเพียงแค่ 29 พรรษา ในช่วงปลายปีพุทธศักราช 2306 ราชสมบัติจึงตกแก่มังระผู้กระหายสงคราม และกรุงศรีอยุธยาก็คือเป้าหมายถัดมา